เชิญท่านสุทิน คลังแสงครับ
ท่านประธานที่เคารพ กับผมสุทิน คลังแสง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดมหาสารคามจากพรรคเพื่อไทยครับ ที่จริงผมมีเรื่องต้องซักถาม แล้วก็เสนอแนะรัฐบาลหลายเรื่อง แต่เนื่องจากมันหลายเรื่องก็เลยจะแบ่งมาพูดสักวันนี้สักเรื่องหนึ่ง ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญแล้วต่อเนื่องจากเพื่อนสมาชิกที่ได้พูดไปแล้ว นอกนั้นที่เหลือก็ จะยกยอดไปวันพรุ่งนี้ครับ ท่านประธานครับ เรื่องที่ผมติดใจแล้วก็อยากจะซักถามและเสนอแนะวันนี้นี่ มีอยู่เรื่องหนึ่งซึ่งถือว่า เป็นเรื่องที่ เมื่อพูดแล้วเนี่ย น่าจะบ่งบอกแล้วก็วัดตัวตนของท่านนายก ของรัฐบาลได้หลายด้านหลายมิติมาก เรื่องที่ว่านี้ก็คือ มีโครงการดีๆอยู่โครงการหนึ่ง ซึ่งผมชื่นชมท่านมากนะ มาแรกๆเห็นท่าน ชูนโยบายนี้เนี่ยผมชอบผมเชียร์ แล้วผมจะอภิปรายผมก็หลีกเว้นไม่อภิปราย ก็รอดูให้ท่านทำ มีทางใดที่สนับสนุนอยากสนับสนุนด้วยซ้ำไป แต่พอไปไปมามาแล้วเป็นต้นกลายเป็นว่า ล้มเหลว ขึ้นต้นเป็นบ้องไม้ไผ่เหลามาเหลาไปกลายเป็นบ้องกัญชา ดูเหมือนเจตนาดี แต่แฝงไว้ด้วยวัตถุประสงค์ร้าย สำนวนไทยบอกว่า ปากปากปลาใสน้ำใจเชือดคอ โครงการนั้นชื่ออะไรครับ ขอสไลด์หน่อยครับเป็นโครงการ โรงไฟฟ้า ชุมชนเพื่อเศรษฐกิจฐานรากขอแผ่นที่สองก็ได้ขอขึ้นแผ่นที่สองนิดนึง นะโครงการโรงไฟฟ้าชุมชนเพื่อเศรษฐกิจฐานราก นะแล้วกลับไปที่แผ่นแรกนิดหนึ่งครับ ก่อนจะพูดเรื่องนี้ผมต้องปูนปูความรู้นิดหนึ่ง เรื่องโรงไฟฟ้านี่คุยกันมากยุคนี้เพราะเศรษฐีอันดับหนึ่งของประเทศไทยนี่มาจากโรงไฟฟ้า แล้วธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่กำลังมีการกล่าวขานกันในประเทศว่าผูกขาดตัดตอนแล้วเอาเปรียบชาวบ้าน เมื่อสักครู่นี้เพื่อนวิริยภพ เพื่อนวรภพพูดไปแล้ว เพราะนั้นก็จะขอขยายความดูนิดนึงฮะก่อนจะพูดเรื่องจะได้เข้าใจว่า โรงไฟฟ้าในประเทศไทยมันมีอยู่สามขนาด ขนาดใหญ่ เขาเรียก ไอ พี พี นี่เก้าสิบเมกะวัตต์ขึ้นไป อันนี้ทุนใหญ่เอาไปกิน ไม่ว่ากัน ขนาดรองลงมาเรียกว่าโรงไฟฟ้าขนาดเล็ก เอส พี พี ก็คือ เก้าถึงสิบ เมกะวัตต์ แล้วเล็กสุดเขาเรียกว่าขนาดเล็กมาก วี เอส พี พี คือ สิบ เมกะวัตต์ลงมา อันนี้ตรงนี้ผมจะพูดเรื่องโรงไฟฟ้าโรงนี้ครับขนาดเล็กเนี่ยขนาดใหญ่เอาไว้ก่อนขนาดเล็กธรรมดาไว้ก่อนไอ้เล็กมากนี่ ที่ผมสนใจขอสไลด์แผ่นสองครับ ไอ้เล็กมากนี่รัฐบาลมาชูบอกว่าต่อไปนี้จะมีโครงการโรงไฟฟ้าชุมชนเพื่อเศรษฐกิจฐานราก ชื่อมันมีเสน่ห์มาก โดยเฉพาะวรรคสุดท้ายนี่เพื่อเศรษฐกิจฐานราก ผมเคยกล่าวหาท่านนะตั้งฉายาว่าเป็นบิดาแห่งความเหลื่อมล้ำ แต่พอเห็นโครงการนี้ถ้าท่านทำโครงการนี้เสร็จนี่ผมอาจจะไม่เรียกว่าบิดาแห่งความเหลื่อมล้ำแล้ว แต่เสียดายท่านทำตรงกันข้าม โรงไฟฟ้าขนาดเล็กมากนี่คือสิบเมกะวัตต์ นะแล้วก็ท่านอุตส่าห์ทำนะที่จริงมันจะมีแปดร้อย เมกะวัตต์แต่แบ่งมาทำเป็นโครงการนำร่องหนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วหนึ่งร้อยห้าสิบนี่ จะไปทำในชุมชน นี่ที่ผมชอบ จะไปทำชุมชนแล้วบอกด้วยว่าให้ชุมชนเป็นเจ้าของ ชุมชนมีผลประโยชน์โดยตรง แล้วก็จะทำให้ชุมชนนี้ฟื้นชุมชนขึ้นมาแล้วก็เศรษฐกิจฐานรากดี มันก็ดีจริงๆนะครับ เท่าที่ฟังท่านพูดแล้วผมศึกษาวิจัยมาเรื่องนี้ผมวิจัยมาก่อนท่านด้วยศึกษารูปแบบนี้มาก่อนพอมาเห็นท่านพูดปั๊บโดนใจผมเลยครับดียังไง เอาละ ก่อนจะไปถึงตรงนี้ บอกว่าเศรษฐกิจชุมชนเพื่อฐานรากที่โรงไฟฟ้านี่มันก็จะมีอยู่ สามสี่ ประเภท หนึ่งก็คือ กังหันลมคือ wind turbine ก็อันนี้ตามภูเขาก็จะตั้งพัดลมไปหมุนเอาอันนั้นเนี่ยอันที่สองก็คือโซลาร์เซลล์รู้จักกันดีใช้แสงแดด อันที่สามก็คือโรงไฟฟ้าขยะ นี่ก็เอาขยะซึ่งเป็นของเสียมาเป็นของดีมาเป็นเงิน และสุดท้ายก็ชีวมวลอันนี้น่าสนใจชีวมวลเรียกว่า biomass ก็คือ ส่งเสริมให้ชาวบ้านปลูกป่า ปลูกต้นไม้โตเร็วแล้วก็มาทำฟืนฟืนมาทำหม้อต้มหม้อต้มก็ได้ไอ้น้ำไอ้น้ำก็ไปดันเครื่องปั่นก็เกิดกระแสไฟมีสามประเภทสำหรับโรงไฟฟ้าเพื่อเศรษฐกิจฐานราก มันดีทั้งสามดีทั้งสี่นะฮะ ลมนี่ก็คือเอาลมนี่มาเป็นเงิน มันดีมาก แสงแดดมีทุกหมู่บ้านก็เอาแสงแดดมาแปลงเป็นเงินไม่ต้องลงทุนดีมาก ขยะนี่ยิ่งดีเลย ขยะวันนี้เป็นปัญหาล้นประเทศ รู้ไหมท่านนายกครับท่านประธานครับวันนี้ท้องถิ่นทุกท้องถิ่นนี่อบตเทศบาลแม้แต่หน่วยงานราชการนี่ ต้องเสียงบประมาณไปกับการจัดการขยะเยอะพอๆกับจ้างคนเลย อบตหลายที่ที่รับงบประมาณอุดหนุนไปนี่ไปเสียเงินเพื่อกำจัดขยะทิ้งเปล่า ถ้าท่านทำเรื่องนี้เสร็จปั๊บเนี่ยจากขยะซึ่งเป็นภาระต้องจ่ายเงินขยะจะกลับมาเป็นรายรับให้กับท้องถิ่นให้กับชุมชนดีมาก และอันสุดท้ายที่ผมจะโฟกัสและจะขยายความคือ ชีวมวลหรือ biomass ไอ้ตรงนี้ดีที่สุดเลย biomass ดียังไงครับก็คือส่งเสริมให้ชาวบ้านปลูกป่า ในขณะประมาณหกสิบเมกะวัตต์โรงงานขนาดกลางนี่นะขนาดเล็กนี่แหละเล็กแต่ว่ามันมีสิบลงมานี่ เราทำสักสักห้าสักหกเมก หกเมกนี่ท่านรู้ไหมครับว่า ประชาชนจะปลูกป่าประมาณหนึ่งหมื่นไร่ ก็หนึ่งตำบลก็ประมาณสามตำบลน่ะ สามตำบลได้ปลูกไม้โตเร็ว ครบเพื่อส่งโรงงานโรงงานเดียว ท่านนึกดีครับ ว่าชาวบ้านจะมีรายได้เพิ่มขึ้นเท่าไหร่ ต้นไม้ที่วิจัยกันแล้วก็คือกฐินยักษ์ กฐินยักษ์ กฐินโตเร็วจากต่างประเทศ ปลูกปีเดียวตัดครั้งเดียวปลูกได้ตัดได้สิบสองครั้งสิบสองปีปลูกครั้งเดียวตัดได้สิบสองปี แล้วชาวบ้านจะมีรายได้จากตรงนี้นี่สม่ำเสมอสิบสองปี แล้วปลูกใหม่อีกรอบ ท่านประธานครับ หนึ่ง ที่บอกว่าเป็นของชุมชนนี่ชุมชนถือหุ้น ชาวบ้านก็จะได้เป็นเจ้าของโรงงานโรงไฟฟ้า ไอ้ขนาดใหญ่นี่ในทุนใหญ่เอาไปหมดแล้วนี่ ท่านแบ่งอันนี้มาทำที่ชุมชนนี่แม้จะเป็นเศษเนื้อข้างเคียงเนี่ยผมก็ขอบคุณนะถ้าทำได้จริง ขอให้ชาวบ้านได้เป็นเจ้าของโรงไฟฟ้าบ้าง หนึ่ง ได้ เป็นเจ้าของถือหุ้นปันผลทุกปีสองได้ขายโรงไฟฟ้าได้ขายต้นไม้กันทั่วสามตำบลต่อหนึ่งโรงงานนี่โดยประมาณ สามลูกหลานเขาได้เข้าทำงานในโรงนี้ประมาณ ร้อยอัตราเป็นพนักงานที่นี่ สี่ รถอีแท็กรถอีแตนคนขนไม้คนตัดไม้วิ่งกันสนุกเลยในชุมชน มีอาชีพกันขึ้นหมด และห้า อบตท้องถิ่นได้ภาษีจากโรงงานนี้ด้วย โรงงานก็ไปเลี้ยงชุมชน หก ได้อะไรครับ สิ่งที่ท่านจนมุมเศรษฐกิจวันนี้แล้วท่านทำไม่ได้ก็คือกระตุ้นเศรษฐกิจชุมชนท่านกระตุ้นไม่ได้ กระตุ้นได้ยังไงก็ท่านเอาไปให้เขาซื้อของคนละครึ่งบ้างไปแจกของบ้างมันก็หมุนรอบเดียวเข้าห้างใหญ่แต่ถ้าท่านทำตรงนี้นะครับ มันจะหมุนไม่รู้กี่รอบ ท่านเอามาลงตรงนี้กระตุ้นเศรษฐกิจชุมชนตรงโรงไฟฟ้าชุมชนนี่ท่านนึกภาพเลยว่าทุกชุมชนมีโรงงาน ทุกคนมีอาชีพได้ทั้งทางตรงทางอ้อมสามเด้งสี่เด้งนี่มันหมุนกี่รอบ เศรษฐกิจฟื้นทันทีครับชุมชน ถ้าท่านทำอย่างนี้ทุกตำบลนะหรือสามตำบลต่อที่หนึ่งทั่วประเทศนะท่านไม่มานั่งปวดหัวอย่างวันนี้หรอก และหกท่านได้อะไรรู้ไหมครับ วันนี้ท่านต้องปวดหัวกับทุน ท่านต้องไปกู้ต่างประเทศถ้าทำโรงงานนี้ท่านไม่ต้องไปขอกู้เขาหรอกครับ ทำไมครับ หนึ่ง ถ้าท่านเปิดโรงงานในชุมชนปั๊บเงินมันจะมาสองทาง นายทุนในประเทศวันนี้พร้อมที่จะลงทุนอันนี้ให้กับชาวบ้าน นั่นก็หมายความว่าเงินที่ล้นแบงก์อยู่วันนี้ วันนี้นี่มันเกิดปรากฏการณ์แปลกๆรู้ไหมครับในขณะที่ชาวบ้านไม่มีเงินในระบบเศรษฐกิจไม่มีเงินแต่เงินล้นแบงก์วันนี้นี่แบงก์ปวดหัวที่ต้องบริหารเงินกู้เงินฝาก เพราะนั้นถ้าส่งเสริมให้เกิดตัวนี้ปั๊บ ถ้าทุนไทยเงินจะออกจากแบงก์ไปสู่ชุมชน ถ้าทุนจีนทุนต่างประเทศเงินต่างประเทศจะไหลเข้ามาลงทุนกับโรงงานนี้ท่านดูสิว่าโรงงานหนึ่งประมาณเจ็ดร้อยล้านถึงพันล้านทั่วประเทศมันจะกี่โรงงานเงินจะไหลเข้าเท่าไหร่ถ้าเงินในประเทศมันจะออกจากแบงก์มาเท่าไหร่หมุนเวียนในชุมชน เนี่ย ผมเห็นข้อดีข้อนี้ผมเชียร์ เชียร์ไปเชียร์มาเชียร์ไปเชียร์มา กลายเป็นว่า แปดปีที่ท่าน เสนอโครงการนี้ไม่ได้ตั้งแม้แต่โรงเดียว วันนี้ไม่ได้เกิดแม้แต่โรงเดียว เรียบร้อยหมด ตายเลยผิดหวังเลยครับผมผิดหวังพอตามไปดูมันเกิดอะไรมันถึงไม่สำเร็จท่านฟังนะ ผมถึงบอกว่าปากปลาใสน้ำใจเชือดคอไม่จริงใจอ่ะ ข้อหนึ่ง โรงงานไฟฟ้านี่ แทนที่มันจะเกิดเอกชนในประเทศดีใจเนื้อเต้นวิ่งกันไป ประมูลกันวุ่น แต่มันไปติดที่สิบสี่ขั้นสิบสี่ขั้นตอน โรงไฟฟ้าชุมชนขยะนี่สิบสี่ขั้นตอน ไปตั้งอะไรขั้นตอนดังเยอะแยะ พอไปดูแล้วไปพบว่าขั้นตอนต่างๆที่ทำคือไม่อยากให้เกิดจริง เป็นด่านสกัดเขา แล้วสิบสี่ขั้นตอนคือด่านเก็บค่าผ่านทาง เอกชนไปลงทุนเจ๊ง ที่บ้านผมเชียงยืนนี่ ไปทำโรงไฟฟ้าขยะนี่ ผมสงสารนายทุนมากไปจากภาคกลางจะไปทำที่นั่นผู้แทนเอื้อเฟื้อหน่อยผมก็เอื้อเฟื้อให้หมดสุดท้ายนี่ สิบสี่ขั้นตอนของท่านนะฆ่าเขาเลย วันนี้จ่ายรายทางจ่ายไปไม่รู้กี่รายทาง จ่ายจบ ก็ไม่เกิดวกไปวกมาสุดท้ายเสียเงินทิ้งเปล่าเขาถือกระเป๋ากลับบ้าน ปวดหัวนี่วันนี้โรงงานไฟฟ้าขยะถึงไม่เกิด แล้วไม่เกิดมีเรื่องอะไรที่พิปรายกันมานี่เพราะทุน ไทยสีเขียว ที่นั่งอยู่กระทรวงมหาดไทยอ่ะ ลูกชายไปเที่ยวเก็บของเขาอ่ะ โรงงานขยะต้องเสียค่า ตั้งต้องเสียค่าเบี้ยใบรายทางโรงแล้วเท่าไหร่ไปถามสิเนี่ยอยู่ใกล้ๆกันนะ ไม่เกิด นั่นคือขยะวันนี้ไม่เกิดเลย เอามาที่ชีวมวลของดีที่ผมบอกว่าท่านจะได้หกเด้งเจ็ดเด้งนี่ชาวบ้านรอนี่ นี่ก็เจ๊งอีก เจ๊งเพราะอะไรครับมาฟังดูนะ เงื่อนไขที่ท่านตั้งไว้นี่ไม่จริงใจให้เกิดหนึ่ง ท่านตั้งไว้ว่ายังไงครับ ข้อหนึ่ง ไปเขียนเงื่อนไขว่าโรงไฟฟ้าชุมชน ให้นายทุนถือหุ้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ชุมชน สิบเปอร์เซ็นต์ นี่มันโรงงานชุมชนหรือโรงงานนายทุนนะ ก็ดูหลักการลงทุนทั่วไปครับท่านประธานครับ หลักการลงทุนทั่วไปนะถ้าบอกรัฐวิสาหกิจนะรัฐต้องถือหุ้นเกินเกินครึ่ง ห้าสิบเอ็ด ถ้าบอกไว้ของชุมชนชุมชนก็ห้าสิบเอ็ดขึ้นไปสิ นี่ให้เขาสิบ ไปอ้างชื่อชุมชนเฉยๆ แล้วให้นายทุนเก้าสิบ แล้วตรงนี้คือจุดที่มาของปัญหาแล้วผมจะบอก ไปหลอกชาวบ้านแล้วไม่พอไปหลอกให้ฝันค้างไม่พอไอ้ตรงนี้เป็นปัญหาต่อมาอีกเยอะๆเงื่อนไขที่สองที่ท่านตั้ง ไอ้กพภนี่แหละกรรมการกำกับกิจการพลังงานนี่แหละตั้งตั้งว่ายังไงครับ เมื่อได้รับอนุมัติตั้งโรงงานแล้วนี่เวลาจะเซ็นสัญญาขายไฟ ต้องมีเงินประกันสัญญาห้าร้อยล้านบาท วิสาหกิจชุมชนที่ไหนมีห้าร้อยล้านบาท นี่กันเขาชัดๆเขาก็ไม่มีสิ ชุมชนที่ไหนจะไปมีห้าร้อยล้านบาท แล้วท้ายที่สุดมันก็ต้องตกเป็นของทุนใหญ่อยู่ดีก็ไม่ว่า พอตกเป็นของทุนใหญ่แล้วมันเกิดก็ไม่ว่านะนี่มันไม่เกิดไม่เกิดเพราะอะไรครับ ท่านครับวันนี้สี่สิบสามโรง ที่ผ่านการประมูลแล้วนะ ติดแงกอยู่ที่ปปช ไม่ได้แม้แต่โรงเดียว ทำไมติดร้องเรียนกันว่าหัวประมูล ก็ไม่หัวยังไงอ่ะ ในสี่สิบสามโรงนี่ มีชื่อคนเดียวอยู่ยี่สิบโรง แล้วอีกยี่สิบสามโรงนี่ก็เป็นของกลุ่มเดียวเนี่ย ไก่เห็นตีนงูเห็นตีนไก่ก็ร้องกันร้องไปร้องมาติดแงกที่ปปชวันนี้ยังไม่ได้เซ็นสัญญาสักราย ทำไมถึงร้องกันเยอะ ท่านจะมาตอบผมว่าก็ช่วยไม่ได้เขาร้องกันเอง ก็คุณไปเขียนให้ เก้าสิบเป็นของทุนสิบเป็นของชุมชน พอเก้าสิบปั๊บ แรงก็ไปลุมทึงกันที่ชุมชนที่ ทุนใหญ่ก็ไปแข่งกันที่นั่นสิ ถ้าท่านบอกว่าให้ชุมชนเก้าสิบหรือแปดสิบมันเป็นของชุมชนแล้วใครจะไปแข่งกันน่ะ ในชุมชนมันจะมีสักเจ้าที่แข่งกันไม่มีได้เกิดแล้วปะเนี่ย ถ้าเป็นของชุมชนจริงๆวันนี้เกิดเพราะมันเป็นของทุนทุนเลยแย่งกันโดยสัญชาตญาณของทุนต้องแข่ง ไอ้แข่งแบบเป็นธรรมมันก็ไม่เกิดหรอก แต่แข่งไอ้ไม่เป็นธรรมสิคือยังไงก็ไปเอาใต้โต๊ะ ใครจะ เอาอย่างนี้ก็ต้องจ่ายเบี้ยใบรายทาง ยัดเงินพอยัดเงินเสร็จก็ไปล็อกสเปค ล็อกสเปคเสร็จไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่มันก็ไม่ยอมมันก็ร้องกันชิบหายไววอด ผมถึงย้ำอีกทีหนึ่งว่าถ้าเป็นของชุมชนจริงๆมันไม่มีใครไปแข่งกันหรอกไม่มีใครร้องกันหรอกเพราะวิสาหกิจชุมชนเขาก็มีไม่กี่ที่เขาก็ทำเป็นของชุมชนทั้งหมดแล้วนี่ ใครจะไปแข่ง แล้ววันนี้เกิด ท่านประธานที่เคารพครับ ที่มันไม่เกิดหนึ่ง เจตนาร้าย เจตนายังไงหนึ่งไปหลอกชุมชน บอกว่าของชุมชนแต่ให้เขาสิบเปอร์เซ็นต์น่ะ นี่ผมไม่ยอมเอาสิเรื่องนี้ถ้าเกิดจริงๆนะบอกไว้เลยผมไม่ยอมอ่ะ ไม่งั้นก็เปลี่ยนชื่อไปอย่าไปบอกว่าของชุมชน อย่าไปบอกว่าของฐานราก ต้นเหตุเอาละท่านประธานที่เคารพครับ พอมันไม่เกิดปั๊บ วันนี้เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ไอโอกาสดีๆที่ท่านมันน่าจะปีผลดีหกเด้งอ่ะ หายหมด หนึ่ง เศรษฐกิจชุมชนไม่ฟู เสียดายเงินต่างประเทศจะเข้าเสียดายเงินไทยที่ล้นแบงก์อยู่จะออกไป สองเสียดายชาวบ้านที่เขายากจนอย่างนี้น่าจะได้ปลูกต้นไม้ มันดีไหมปลูกต้นกฐินยักษ์ดีนะท่านประธานท่านนายกชอบบอกว่าหาพื้นที่ปลูกข้าวทดแทนดิทดแทนข้าวได้ไหมทดแทนมันได้ไหมนี่ไง ถ้าสมมติว่าโรงงานนี้เกิดเขาก็จะไปปลูกตามหัวไร่ปลายนา พื้นที่ปลูกข้าวลดลงท่านก็จะขายข้าวง่ายข้าวก็จะขึ้นราคา ก็วันนี้ไม่มีอะไรไปทดแทนเขาก็ข้าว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 บอกเขาเลิกปลูกข้าวเอาอะไรไปแทนกฐินยักษ์นี่ ถ้าโรงงานนี้เกิดกฐินยักษ์ไปแทนข้าวจบราคาข้าวก็ขึ้น เพราะนั้น โรงงานนี้ไม่เกิดผมเลยถามท่านนี่จะถามแล้วนะ ถามว่า ท่านทำไมไปกำหนดเงื่อนไข สิบเปอร์เซ็นต์ ให้ชุมชน ทำไมไม่ให้ชุมชนสักห้าสิบเอ็ด หรือเจ็ดสิบ แปดสิบไปเลยสิ ไอโครงการสามประเภทนี่ขนาดเล็กขนาดใหญ่ไม่รู้กี่พันเมกท่านก็เศรษฐีเอาไปแล้วนี่ ไอเศษเนื้อข้างเคียงทำไมให้ชาวบ้านไม่ได้ และ โอกาสที่ท่านจะฟื้นฟูชุมชนไม่ได้เลย ท่านกำลังจะตอบผมว่า ผมเดาถูกว่าท่านจะตอบผมว่า ก็เพราะว่า ถ้าให้ชุมชน ห้าสิบ แปดสิบหรือร้อย ชุมชนไม่มีทุนหรอก จ้างก็ชุมชนไม่มีเงินไปลงทุน วิสาหกิจชุมชนไม่มีเงินลงทุน ถ้าท่านตอบแบบนี้นะ ผมจะตอบให้ วันนี้นี่ ระบบลงทุนมันมีเยอะ สองระบบที่ใช้ได้เลยอ่ะ คือ turnkey แล้ววันนี้เกิดแล้วด้วยผมจะบอกสุดท้าย ชุมชนเขาทำโมเดลมาให้ผมแล้วด้วยพร้อมยื่นแล้วด้วย turnkey คือยังไง ชุมชนให้ที่ ชุมชนให้สิทธิ์ชุมชนเห็นชอบ ทุนส่วนกลางนายทุนพร้อมจะลงทุนให้ turnkey ก็คือลงทุนให้หมด ชาวบ้านไม่ต้องควักแม้แต่บาทเดียว แต่ อาจจะมีสัญญากันว่า ทุนขอทำแล้วเก็บคืนภายในเจ็ดปีนี่เจ็ดปีไม่ใช่ตัวเลขหลอกด้วยไปวิจัยมาแล้วด้วยว่า ถ้าไปลงทุนสักเจ็ดร้อยล้านนะ เจ็ดปีเขาได้คืน ปีที่แปดเป็นต้นไปเป็นของชุมชน นี่เขาเรียก turnkey ชาวบ้านไม่ต้องควักแต่ชาวบ้านอดทนรอเจ็ดปีเป็นเจ้าของโรงไฟฟ้าเลยแต่ในระหว่างเจ็ดปีชาวบ้านก็ได้นะก็ได้แบ่งปันผลไปด้วยแต่ไม่มาก แบบนี้นี่ชาวบ้านไม่ต้องมีเงินครับ แล้วมีไหมนายทุนที่จะไปลงให้ชาวบ้านมือสลอนนะ มือสลอนทุนไทยนี่แหละ ทุนจีนก็มาเยอะ ใครบอกผม วันนี้วิสาหกิจชุมชนที่จะทำโรงไฟฟ้านี่ ภาคกลางไม่ต่ำกว่าหก ภาคอีสานภาคเหนือ ภาคใต้มาหาผมนี่ บอกว่าประธานวิป ช่วยหน่อยพวกผมอยากเป็นเจ้าของโรงไฟฟ้า ช่วยยังไงถ้าท่านเป็นรัฐบาลเพื่อไทยเป็นช่วยแก้ตรงนี้ให้หน่อยไอ้ห้าร้อยล้านเอาออกแล้วก็ไอ้สิบเปอร์เซ็นต์นี่ขอพวกผมสักห้าสิบหรือจะกรุณาเจ็ดสิบแปดสิบก็บุญ ผมบอกแล้วจะเอาทุนมาจากไหนเขาไปเซ็น เอ็ม โอ ยู กันมาเสร็จ วันนี้เขาเซ็น เอ็ม โอ ยู แล้วด้วยว่าทุนช่วย แล้วอะไรอีกที่ท่านบอกว่าชาวบ้านจะทำไม่ได้เทคนิค เทคโนโลยีท่านครับ วันนี้จะไปดูถูกชุมชนนะ ในบ้านนอกนี่ข้าการเกษียณครูเกษียณตำรวจเกษียณอธิบดีเกษียณคนเกษียณวันนี้ไปอยู่บ้านนอกเยอะ เขามีภูมิปัญญาพอแล้วใน เอ็ม โอ ยู เขาที่เอามาให้ผมดูนี่ทุนพร้อม เทคนิคพร้อม คนที่จะมาช่วยเป็นที่ปรึกษาพร้อม เสร็จ แล้วจะตำหนิตรงไหนอีก มีอยู่เรื่องเดียวที่จะเป็นข้อที่จะต้องวิตกกันนิด ไม่ใช่ว่าดีทั้งหมดหรอก ข้อดีมันก็มีเสียบ้างธรรมดาก็คือสิ่งแวดล้อม ผมไม่ใช่ไม่คิดนะ เรื่องนี้มันอาจจะมี pollution มีมลพิษ แต่ผมศึกษาดูแล้วคุยกับนักวิชาการคุยกับเทคนักนักช่างเทคนิคแล้วนี่ มันมีเทคโนโลยีใหม่ๆออกมาเรื่อย เทคโนโลยีที่จะต้องจัดการกับสิ่งแวดล้อม แล้วในบรรดาโรงไฟฟ้าทางเลือกโรงไฟฟ้าสะอาดนี่ มีอยู่โรงไฟฟ้าหนึ่งที่ pollution น้อยมากคือชีวมวล ชีวมวลตัวนี้ไม่มีมลพิษ แต่ถ้าเป็นขยะโน่นนี่นั่นที่ร้องกันเยอะๆพอมี แต่ชีวมวลนี่เทคโนโลยีจีนเทคโนโลยีอินเดียเทคโนโลยียุโรปผมไปศึกษามาเสร็จ น้อยมาก แต่แม้มันมี เราก็อยู่กับมันให้ได้เราก็ป้องกันได้ มีเรื่องเดียว แล้วท่านจะบอกว่า ชุมชนสามารถจัดการ pollution ตัวนี้ได้ไหมมลพิษนี้ได้ไหมได้ครับ ชุมชนกับ คนเมืองมันไม่ได้เก่งต่างกันหรอก แก้ได้ เพราะฉะนั้นท่านประธานที่เคารพครับโครงการอย่างนี้ มันเกิดไม่ได้เลยวันนี้เพราะร้องกันอยู่นี่ ร้องเพราะอะไร ร้องเพราะว่า ผิดตรงที่ท่านไปเปิดให้ทุนข้างนอกเข้าไปแข่งขันกันประมูล ถ้าเราทำเป็นยังไง วันนี้ถ้าสมมุติว่า เราเป็นรัฐบาลนะ ผมเป็นท่านนะ ผมเป็นปั๊บวันนี้ผมกวักมือเรียกชุมชนเลย ทุกคนที่วันนี้ไปศึกษามาชุมชนลงมติกันแล้ว ต่อยต่อกับทุนแล้วเซ็น เอ็ม โอ ยู กันแล้วมาเลย มาเลยมาแล้วผมจะแก้ข้อแรกเลย แก้ข้อเดียวมันจะทะลุปุโปร่งหมดคือ ให้เป็นของชุมชน ส่วนทุนใหญ่ กลับไปเอาขนาดกลางขนาดใหญ่เถอะอย่ามาแย่งชาวบ้าน เขาก็ไม่มาแข่งกันน่ะเขาก็ไม่มาประมูลไม่มาร้องกัน ก็เกิด ท่านครับ แล้วอันนี้มันจะไปสู่จุดไหนรู้ไหม ถ้าผมเดาผิดท่านตอบผมมานะ ผมจะถามท่านละ ถามว่ายังไงครับ ที่ทำวันนี้นี่ ที่ออกเงื่อนไขไม่ให้มันเกิด ให้มันยากแล้วต้องร้องกัน แล้วแปดปีไม่เกิด กำลังจะยกเป็นเงื่อนไขเป็นข้ออ้างใช่ไหมว่า โรงงานขนาดเล็ก ล้มเหลวทำไม่ได้ รวบกันไปให้ทุนใหญ่ทำเถอะ อย่างนี้หรือเปล่าครับ มันกำลังจะเข้าทาง สุดท้ายก็จะกลับมาเป็นบิดาแห่งความเหลื่อมล้ำ สุดท้ายก็เข้าร่องความกดอากาศต่ำ คือ ชุมชนทำไม่ได้เปิดโอกาสแล้วแปดปีไม่เกิดร้องกันไม่มีความพร้อม เพราะฉะนั้น ทางเดียวที่จะให้มันเกิด อะไรครับ รวบให้ทุนใหญ่ทำ ผมลืมข้อหนึ่งนะที่เป็นข้อดีของโรงไฟฟ้าเศรษฐกิจชุมชนฐานราก ข้อดีอะไรรู้ไหมครับ ในชุมชนวันนี้เนี่ย ไฟไม่พอนะ ที่บอกว่าปริมาณไฟประเทศสูงนี่จริงแต่มันสูงในบางที่มันขาดในบาง พื้นที่ วันนี้นี่ชาวบ้านไปขอการไฟฟ้าอำเภอจังหวัดขอต่อไฟฟ้าเพื่อการเกษตร ไปไร่ไปนาไปทำไร่ทำสวนนี่ ไฟฟ้าตอบว่าไฟมันตกไฟไม่พอ feeder ไม่ได้ เป็นเหตุ วันนี้ถ้าเกิดไฟฟ้าที่ชุมชนโรงไฟฟ้าแบบนี้ขึ้นปั๊บเขาก็จำสายขายที่นั่นแหละ โรงไฟฟ้านี่ก็จะขายไฟที่ชุมชนนะ ฟีดตรงนั้นเต็ม ไฟเต็มอะไรจะเกิดครับ ชาวบ้านขอต่อไฟลงไร่ลงนาทีนี้สบายเลยสบายเลยพอไฟมันเต็มพื้นที่เต็มชุมชนประโยชน์อีกสถานหนึ่งตามมาก็คือ เกิดไฟฟ้าเพื่อการเกษตร ก็ดูสิเศรษฐกิจมันจะมากี่รอบ ที่ผมพูดวันนี้นี่นะโครงการนี้นี่ถ้าบอกว่ากระตุ้นเศรษฐกิจนะ ถ้าบอกว่าหมุนเจ็ดรอบเราเคยทำนะอันนี้ผมว่าหมุนไม่ต่ำกว่าสิบกว่ารอบ เสียดายจริงๆ ของดีๆอย่างนี้กลายเป็นของเสีย ของที่ผมชื่นชมกลายเป็นของที่ผิดหวังเพราะอะไรครับเพราะ คิดดีแต่เจตนาไม่บริสุทธิ์ ปากปลาใส แต่น้ำใจเชือดคอ
ท่านประธานคะ
ดูไปดูมาเหมือนฉลาดแกมโกง
ท่านประธานคะ
คิดนี่คือฉลาด
ท่านประธานคะ
แต่พอมี
ดิฉัน
ไปเก็บโน่นนี่คือโกง
ท่านประธานคะ
ครับ
ดูเหมือนจะเป็นฉลาดแกมโกง
ท่านประธานคะ
สุทินครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวนะครับมีผู้ประท้วง
ท่านประธานคะ
ครับ
ดิฉันขอประท้วงผู้อภิปรายดิฉันฟังหลายครั้งหลายหนแล้วค่ะใส่ร้ายป้ายสีผิดข้อบังคับข้อหกสิบเก้ากับกับท่านนายกตลอดค่ะ ดิฉัน บุญญาพรนาตะธนพัฒน์สสบัญชีรายชื่อพรรครวมไทยสร้างชาติดิฉัน นั่งอยู่ตรงนี้ได้ยินท่านอภิปรายหลายครั้งหลายหน พูดผิดข้อบังคับข้อหกสิบเก้าใส่ร้ายป้ายสีท่านนายกโดยตลอดนะคะว่าท่าน
ครับ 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 ครับ
พูดอะไรพูดดีน้ำใจเอก
ครับ เอ่อ
พูดปากปากดีน้ำใจเชือดคอจริงๆท่านไม่ใช่เป็นอย่างนั้นนะคะ
ครับ พอแล้วครับพอแล้วครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เข้าใจครับเข้าใจครับก็อภิปรายต่อนะครับเชิญครับ
ครับ ครับท่านประธานครับ เพราะฉะนั้นนี่ ดูไปตอนแรกดูฉลาดคิดเรื่องนี้ดีมากผมว่าฉลาดมากที่คิดเรื่องนี้นะ แต่ไปดูมาเหมือนฉลาดแกมโกง แต่ดูไปดูมานี่ โง่แล้วไม่พออมสเปโตด้วยนะ ขอบคุณครับท่านประธานครับ
ท่านคะ ดิฉันขอประท้วงค่ะ
ครับ
ขอให้ท่านอภิปรายผิดข้อบังคับที่หกสิบเก้าให้ถอนคำพูดคำว่านายกโง่ด้วยค่ะ
เอ่อยังไม่ถึงขั้นนั้นนะครับเดี๋ยวท่านนายกชี้แจงครับ และ